สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูซีนค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง ประชาชนถึงจะเป็นกำลังของเมืองที่ดีได้ บางครั้งพูดถึงพลเมืองที่ดี คิดไปไกลถึงการจับโจรจับผู้ร้าย มันไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นค่ะ เอาแค่ใกล้ที่สุดเลย แค่รู้การรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง มีจิตสาธารณะก็เป็นพลเมืองดีได้ค่ะ พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยจึงหมายถึงเป็นผู้ที่ยึดมั่นในระบอบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ในการดำรงชีวิต ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม ค่านิยมพื้นฐานการเป็นพลเมืองดี ซึ่งควรปฏิบัติมี 5 ประการ ได้แก่ 1. พึ่งพาตนเอง ขยันหมั่นเพียร มีความรับผิดชอบ 2. ประหยัดและอดออม 3. มีระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย 4. ปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา 5. มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การพึ่งพาตนเองหมายถึงการที่บุคคลจะกระทำการใดๆให้สำเร็จได้ด้วยตนเอง สามารถหาปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีพมาได้ด้วยความสามารถของตนเองไม่เป็นภาระให้ผู้อื่น ความขยันหมั่นเพียรหมายถึงมีความพยายามในการทำงานด้วยความขยันขันแข็งอดทนโดยใช้สติปัญญาเพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จ นอกจากนั้นยังรู้จักใช้เวลาว่างให้มีคุณค่าความรับผิดชอบหมายถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตนที่เป็นภารกิจส่วนตัว ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และภารกิจทางสังคม โดยจะต้องกระทำจนบรรลุผลสำเร็จ ไม่หลีกเลี่ยงภาระดังกล่าว และยอมรับผลในการกระทำของตน การประหยัดและอดออม หมายถึงการรู้จักใช้ รู้จักออมทรัพย์สิน เวลา ทรัพยากร ทั้งส่วนตัวและสังคม ตามความจำเป็นให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าที่สุด การมีระเบียบวินัยและเคารพกฎหมายหมายถึงการควบคุมตนเองให้ปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อตกลง ระเบียบแบบแผนเพื่อความสงบสุขในชีวิตของตน และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา เป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นหลักแห่งความเป็นจริง และยึดถือเป็นปฏิบัติในแบบแผน ความประพฤติที่ตั้งอยู่ในความดีงาม และหลักธรรมของศาสนา การมีความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นสถาบันที่คนไทยรักและเทิดทูนสูงสุด จึงมีความสำคัญควรแก่การสร้างค่านิยมด้านความรัก และสำนึกในการรักษาเกียรติภูมิของสถาบันทั้งสามให้ฝังอยู่ในจิตใจของทุกคน การอยู่ร่วมกันในสังคม คำถามที่หลายคนอยากรู้คือ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบในสังคมได้อย่างไร พลเมืองดีของสังคมต้องปฏิบัติดังนี้ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน รักษาสาธารณสมบัติ อนุรักษ์โบราณวัตถุและโบราณสถาน พัฒนาชุมชน บทบาทความรับผิดชอบของผู้นำและผู้ตาม ในชั้นเรียน ผู้นำคือหัวหน้าชั้น มีหน้าที่ดูแลสมาชิก ส่วนสมาชิกเป็นผู้ตามต้องปฏิบัติตามผู้นำ และแสดงความคิดเห็นได้ โรงเรียน ผู้นำสูงสุดคือผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่บริหารและตัดสินใจเรื่องในโรงเรียน ส่วนทุกคนในโรงเรียนคือผู้ตาม ต้องปฏิบัติตามนโยบายและให้ความร่วมมือ ชุมชน ผู้บริหารท้องถิ่นถือเป็นผู้นำ ตัดสินใจการพัฒนาชุมชน ชาวบ้านคือผู้ตาม ที่ต้องร่วมมือแสดงความคิดเห็นเพื่อความสงบสุขและความเข้มแข็งของชุมชน การทำงานกลุ่มให้มีประสิทธิภาพทำได้ดังนี้ มีเป้าหมายร่วมกัน มีส่วนร่วมในการทำงาน ติดต่อสื่อสารกันในกลุ่ม ร่วมมือประสานงานในกลุ่ม ตัดสินใจร่วมกัน มีผลประโยชน์ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมีแนวทางดังนี้ รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีระเบียบวินัย เสียสละ สามัคคี มีหลักธรรมในการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เป็นเรื่องของบ้านเมือง การมีคุณภาพที่ดีของประชาชนแต่ละประเทศเป็นสิ่งจำเป็น คุณภาพของคนจะเกิดขึ้นไม่ยากค่ะ เป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องปลูกฝังร่วมกันเท่านั้นเอง เรื่องง่ายๆนะคะ เพียงแค่ปฏิบัติตามหน้าที่ของพลเมืองดี แค่นี้เองค่ะ ช่วยกันทำเป็นแบบอย่างทุกอย่างจะเกิดการพัฒนาและเดินหน้า บ้านเมืองเปลี่ยน บ้านเมืองเจริญ บ้านเมืองจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ โอกาสนี้คุณครูซีนก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ